เช้าวันนี้ฉันสดใสมีความสุขมากมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาร่วมด้วยกันเถอะ อยากจะให้เธอได้อมยิ้มรับวันใหม่จากใจฉัน วิกนี้สีชมพู วิกนี้ สีชมพู
สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
หลังจากสงครามโลกครั้งที่ห้ามนุษย์ได้ใช้อาวุธหนักเข้าประหัตประหารกันทำให้สภาพแวดล้อมของโลกนั้นเปลี่ยนไปโลกไม่เหลืออะไรนอกจากทะเลทรายอ่ะมนุษย์ต้องอาศัยอยู่ด้วยความยากลำบาก หิวน้ำแต่ยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยผักและน้ำเป็นอาณาจักรของอีโมตันโจผู้ปกครองด้วยความโหดเหี้ยมและนี่คือ Mad Max เอ็กเกินมาตัวด้วยเฮ้ย และนี่คือฟิลิโอซารับบทโดยน้ำฟ้า อีโมตันโจตัวร้ายรับบทโดยบีบีม ลูกสมุนนุกรับบทโดยมีน ลิกตัส ลูกของตัวร้ายรับบทโดยลูกเกด และบรรดาสาวๆในเรื่องโอ้ยได้แก่ใหม่ เบลล่า แพนโอ้ยถ้าใครได้ดูนี่จะรู้เลยนะเนี่ย นอกจากนั้นยังมีอ้าวเด็กขายพวงมาลัยไม่ได้ยังไงเปียโอ้ยแล้วยังมีตำรวจจราจรเบนซ์อีกโอ้เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามใน Mad Max และภายในอาณาจักรของอีโวตันโจ ข้างในนั้น มันน่ากลัวจริงๆ
<laughs> และนี่ก็คือสวนผักออร์แกนิกอันยิ่งใหญ่ของพ่อข้า มีระบบรักษาความปลอดภัยอันดีเยี่ยม ไม่มีใครหน้าไหนที่จะกล้าเข้ามา แต่ก็ยังมีอีกขโมยตัวดีเนี่ย เข้ามาจนได้ แต่ก็มันไม่สามารถลอดน้ำมือของข้าไปได้ ใช่ไหมไอ้ เฮ้ย เฉลยข้าหายไปไหน ไอ้นุก ไอ้นุกด้วยเนี่ย
ชักช้าจริงๆเลยเนี่ย
หายไปหมดเลย
ฮะนี่นี่โอ้โหกรีดกราดกรีดกราดแขกรับเชิญประจำวันนี้ครับบอยปกรณ์รับบทเป็นแม็กซ์โอ้ยกรีด
เจ้าไปไหนมา
ไอเนี่ยสิครับท่านด้านปวดฉี่ข้าเนี่ยต้องพาไปเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำ เข้าไปด้วยกัน
ใช่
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 เจ้ารู้ไหม ข้านี่ฉี่ไม่ออกเลยนะ
ฉี่ไม่ออกเลย
ก็ไอ้บ้าเนี่ยมองอยู่ได้ มองอย่างกับว่า ตัวเองไม่มีที่ฉี่อย่างนั้นแหละ อืม
อ๋อแต่เจ้ายังฉี่ไม่ออกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวข้าพาไปอีกรอบนึง
เฮ้ยท่านส่วนตัวแล้วอย่างเนี้ยกลับมา
ก็ก็ฉี่ไม่ออก
เออเจ้าก็ให้ข้าไปก็โอเคแล้ว
เออ แล้ว อืม
ไม่สิท่านท่านทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไง
อืมอืม
อ่ะแล้วทำไมเจ้าถึงจะต้องตัวติดแล้วเอาอินเจ้านี่ไปเข้าห้องน้ำด้วยอ่ะ
ท่านก็ดูนี่สิเนี่ยคือคนให้เลือดของข้าเพราะฉะนั้นนะนะตัวข้าก็เลยต้องติดกันตลอดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โซ่เนี่ยยาวมากนะเดี๋ยวไป
ก็
อืมอยู่ใกล้ๆก็ดีแล้ว
กด
พี่บัวสรุปตัวขาวเนี้ยเพราะขาดเลือดหรอ คงงั้นมั้งต้องดื่มเลือดถึงจะหาย งั้นเราสองคนก็ ใช่ ต้องดื่มเลือด
เอ้ยใครพูดอะไรเลือดๆใครหันมามองทางนี้ทำไม รังสีเอาไปหินคุกกามไปดีกว่าเอง
ไปไปไปเอามันไปแขวนได้แล้วเนี่ย
ได้โอเค
เดี๋ยวก็หนีมันหมดเลยไปไป
โอ้ย
ไปไปไปท่านทำอะไร
ไปไปไป
ทำไมต้อง
น่ะ
ก็เจ้าเดินช้าเนี่ยไม่ได้การ
แขวนข้าด้วยเนี่ย
หรอ
โอ
เลย้
ย อืม
นักโทษท่านนักโทษ
ข้าชอบทรมานเออไม่สินะ
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
เจ้านี่อยู่นิ่งๆสิยุกยิกอยู่ได้เดี๋ยวประกัดคอ
โอ้ย ก็ข้าทรมานเอ้
เลย
ยโอ้ยไหนทำใหม่สิ จะทำอะไรข้านะ
ข้าจะกัดคอเจ้
โอ้ย
โอ
า
้
อันนี้มันเหงือกหรือแผงกระเพาะหมูเนี่ย มาเป็นแผงเลยนะ
ไม่ในโทษฐานที่เจ้ามาด่าเหงือกข้านะข้าจะกัดคอเจ้าจริงๆแล้ว
เดี๋ยว ผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ยฮะอันนี้เรื่องอะไร
อ๋อ
Mad Max ไม่ใช่แดกคูล่าเข้าใจไหมจะมากัด
อ๋อ
เออ
คงกัดคอแล้วนี่เจ้าเห็นไหมเจ้าต่อสายยางนี่เข้าดูดเลือดข้าไปหมดแล้วจะมากัดคอข้าทำไม
อ๋อ
โอ้แล้วนี่ให้เลือดกันนี้ได้ชงได้เช็คกรุ๊ปเลือดกันหรือยัง
อ๋อ <laughs> ยังอ่ะ
เอ้า
แต่แต่ข้ารู้ว่า เราทั้งสองคนนะเลือดเข้ากันได้ดีอยู่แล้วอะ
อืมข้าก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยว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 ค่าค่าเช็คกรุ๊ปเลือดให้ก่อนละกันเนาะ
เออ
เจ้ากรุ๊ปเลือดอะไร
ข้ากรุ๊ปบี
ข้ากรุ๊ปโอ
เจ้า จริงเหรอ
ใช
เฮ้ยข้ากรุ๊ปโองั้น
่
ข้าขอเลือดเจ้าหน่อย
ท่านทำอะไรของท่านน่ะ
โอ้ยโดนดูดเลือดโอ้ย
นี่นี่นี่ข้าจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ข้าเพิ่งอ่านมาหยกหยกเลยเขาบอกคนกรุ๊ปเลือดโอเนี่ยนะจะหน้าตาดีและตอนเนี้ยโชคดีเรื่องความรักด้วย
โอ้ย อืม อ
เออเขาบอกว่าจะได้รักกับคนต่างถิ่น
ืม
อื
ถ้ากรุ๊ปเลือดเดียวกันเนี่ย
ม
มันต่าง
ดีดี ดีดีเล
เดี๋ยวท่าน
ย
เออข้าก็รู้สึกดี
พอเธอแล้วกรุ๊ปบีล่ะ
กรุ๊ปบี้เหรอ
อืม
แย่หน่อยนี่เจ้าแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
งักงักงัก
อุ๊ยไม่มี ไม่เลยท่านเขาไม่ได้ชอบใครเลย
เออ ไม่มีก็ดีแล้วเพราะว่าเจ้าอ่ะผิดหวังแน่นอน
เออ
เออปะชอบ
อืม
เนี่ยส่วนคนกรุ๊ปเลือดโอเนี่ยนะ
โอ
อืม
อ้าว
้
อืมเนี่ยก็จะเลือดดี
ท่านลิตัน เฉลยเฉลยจะตายแล้วทำยังไงดีท่าน
อ๋อ
โอ้เช็คชีพจรแล้ว
จอเร็วเช็คเช็ค
โอ้โอ้
โอ้โห
เช็ค
โอ้
โอ้โหฟังเสียงหัวใจ
โอ้โหโอ้
โอ้พอไหมจับคอจับคอจับคอ
โอ้โห เบา
โอ้โห
โอ้ เบาเชียวฟังเสียงหัวใจโอ้
โอ้โห โอ้โห
เบามาก
ฟังหัวใจฟังหัวใจ
เบามาก
โอ้ฟังสองข้างเลยโอ้
โอ้โห กระชุ่มกระชวยเลยค่ะกระชุ่มกระชวยเลย
ท่าน
ข้าจะตายแล้ว
เอาพอก่อนเราจะทำไงกันดีล่ะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี ข้านึกออกแล้ว เล่าเรื่องตลก
เรื่องตลกเนี่ยนะท่าน
ใช
โอ้ยข้าจะตายอยู่แล้ว
่ ก็ เล่าเรื่องตลกใช่ไหมก็จะหัวเราะหัวใจเราอ่ะก็จะสูบฉีดทีเนี้ยเลือดเราก็จะไหลย้อนกลับไปหามัน
โอ้
เออมาข้าเริ่มก่อนเลยเมื่อเช้าอ่ะข้าหิวหิวหิวไส้กิ่วหิวจนแสบตาเลยข้าก็เลยเดินไปเปิดตู้เย็น ท่านเป็นท่านอย่าขำสิเออไว้เออไว้
หิวจนแสบตาเป็นยังไง
หิวจนแสบท่านไม่เคยฟังเพลงเหรอ
ยังไง หนึ่งสองสาม
หิวจนแสบตา
ว่าจริงๆแล้ว
ท่านอย่าขำเปิดปุ๊บแล้วข้าก็กระเด็นออกมาเลย
โอเคเอาเจ้าไปเปิดตู้เย็นแล้วไงนะ โอ้
โอ้
อย่าขำเป็นไงล่ะอย่าขำ
อ๋อ อ๋อ
เราต่อท่านเราต่อ
ถ้าข้าขำมันเลือดข้าจะกลับไปที่ตัวเจ้าใช่ไหม
ใช่เราต้องเงียบก่อนเงียบก่อน
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
สรุปไอตัวท่านกระเด็นออกมายังไง
ก็ข้ากระเด็นออกมาเพราะว่าข้าเปิดไปแล้วข้าก็เจอผักไง
เลือดเลือดไหลย้อนกลับเข้าไปแล้ว
เออ
ดีแล้วที่เจ้าฟื้นขึ้นมา
อืม
ถ้าพ่อข้ารู้ว่าเจ้าเป็นอะไรไปอ่ะข้าจะต้องตายแน่ๆเลย
เฮ้ย หน้าอย่างเจ้ามีพ่อด้วยเหรอ
มีสิ
อืม
ดีนะดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่เจ้าฟื้นขึ้นมาข้าดีใจเหลือเกิน
ข้าก็รู้สึกดีมากเลย
โอ๊ยพูดถึงก็เสียงก็มาเลย
ไหน
เสียงมาเลย
ใครเรียกข้าเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆ
ท่านี่เบอร์ตันโจ
และตัวร้ายอิมมอร์ตันโจโผล่ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
วิกนี้สีชมพู